ปัญหาของวัชพืชเฮาเด้อพี่น้อง
มาไฟ
ไข่บักเชอรี่ บักหอยเชอรี่จ้ามันมากัดกินผักโบกยายเกณฑ์ มันนั่นมันเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยอันนั้นดับยายเกณฑ์คือว่าเลี้ยงมันไว้
ก็เรียนเนาะมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆก็ใส่น้ำเขาที่ถูก
อืม
น้ำมันใส่ก็ขึ้นฮอดระดับฟ้าแล้ว
แต่เฮาก็ปล่อยมันบ่ป้าเกณฑ์
ฉีดยาอยู่บางที่มันก็ตาย
เพราะมันเดินไปทางนี้ได้นี่
นี่คือโหด
มื้อนี้มาเก็บผักโบกกับป้าเกณฑ์เด้อพี่น้องนี่ผักโบกก็คือผักคันจอง
อืมเก็บมันตกน้ำ เก็บมันตกน้ำเนาะนี่โทรศัพท์ข่อย
แม่น
ตาวาอยู่
พันแปดร้อยล้านเด้อพี่น้องนี่ ดอกมันก็สิเป็นแบบนี้ละจ้าไว้ทากินกับตำบักกรุงตำบักฮุงบ้านเฮาเองจ้า
ก็เนื้อย่างก็ได้เด้อจ้า เนื้อย่างก็ได้
แซ่บๆเด้อจ้า ปลาผักโบกของเรา
ลองเบิ่งเนื้อย่างผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งบอกเขาแน่
ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองมึงนะจ้าผัดใส่น้ำมันหอยก็แซ่บจ้า
มันมีป่าบ่
เนื้อย่างก็แซ่บฮะ
มันมีป่าบ่
มันมีป่าไหม
มันน่าจะมีอยู่ แต่ห่างๆ
ก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะแต่
มีอยู่
แต่ว่า
แน่ๆแต่
แวบสองโตเมื่อกี้
มันไม่น้ำไงเนาะมันอยู่ใกล้เนาะ
แต่ที่แน่ๆหอย หอยเนาะปลาเกณฑ์เนาะ
น้ำนี่เออหอยหลาย มันตายขึ้นมาหลานเป็นโรค
อยากจะบอกว่าถ้าทุกคนไม่รู้จักผักโบกเขามีดอกเป็นสีเหลืองเด้อ
มีอีดิวในรับบ่รู้
<laughs> ปุ้ยว่าผู้อื่นก็คือสิรู้เบิดล่ะแต่น้องดิวเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่พี่น้องจ้า เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่รู้นะคะ
ดำดอทคอมมาไทยเอาเขาบอกเงินล้านเฮ้ยอย่าวางไฟ
แล้วคุณ ต้นงิ้วบ่
ต้นบักตาล
เอาเหมือนต้นงิ้วเลย
แต่
ต้นบักตาลเด้นะพี่น้อง
ต้นตาลนี่แหละเขาเรียกต้นตาลนี่ต้นข้าวเม่าเนี่ยข้างเราเนี่ย
ไปเราไปหาปีนกันเถอะ
เคยกินบ่หมากข้าวเมา
ต้นข้าวเม่า
บอ
มันบ่ออกเด้นี่มันต้นใหญ่แล้วเนาะหมากข้าวเมานี่เนาะ
ออกแล้วเนาะ
จ้า
แต่ว่ามันได้สุกไป
บ่ทันได้สุก
เพราะว่ามันเป็นดอกอยู่ ข้าวเม่าแลน ข้าวเม่าแล
เฮ็ดจื้อสองเฒ่าพี่น้อง อู้ยจะเป็นเล่ามวนเอาเงิน มาเด้อมาปลูกผักโบก ปัญหาของวัชพืชเฮาเด้อพี่น้อง
มาไฟ
ไข่บักเชอรี่ บักหอยเชอรี่จ้ามันมากัดกินผักโบกยายเกณฑ์ มันนั่นมันเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยอันนั้นดับยายเกณฑ์คือว่าเลี้ยงมันไว้
ก็เรียนเนาะมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆก็ใส่น้ำเขาที่ถูก
อืม
น้ำมันใส่ก็ขึ้นฮอดระดับฟ้าแล้ว
แต่เฮาก็ปล่อยมันบ่ป้าเกณฑ์
ฉีดยาอยู่บางที่มันก็ตาย
เพราะมันเดินไปทางนี้ได้นี่
พู้นน่ะ มีแต่ไข่ ไข่บักหอยเชอรี่มีแต่ตัวตรงตรง ถ้าคนสนใจอยากได้เขาเจ้าก็คือสิเอาไปปล่อยเนาะ
เนาะ